แต่ในขณะที่โจทย์ยากที่สุดตอนนี้ก็คือส่งออกไทยวันนี้ประกาศอีกแล้วปรากฏว่าติดลบถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หนักจริงๆครับ นายกีรติ รัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้แถลงตัวเลขส่งออกเดือนกรกฎาคมพบว่ายังติดลบต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ปรากฏว่าทำได้เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐติดลบถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ และยังติดลบ สิบ เดือนติดต่อกันนะฮะและยังหนักกว่าที่ตลาดคาดว่าจะลบถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เจ็ด เดือนผ่านมาส่งออกไทยตอนนี้ติดลบไปแล้วถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุก็จากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ของตลาดโลกตกต่ำลงอย่างมากครับและได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งในยูเครนกับรัสเซียมูลค่าการส่งออกที่เกี่ยวข้องตอนนี้ชะลอตัวลงไปอย่างมากรวมถึงการขึ้นนโยบายดอกเบี้ยต่างๆในหลายภูมิภาคความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินและล่าสุดจีนเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่เบอร์สองของโลกก็ฟื้นตัวช้าลงด้วยนะครับขณะที่นายชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งออกทางเรือบอกว่าอยากให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรและเตรียมมาตรการป้องกันภัยแล้งเพราะว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะส่วนไทยส่งออกสินค้าเกษตรสูงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดอยากลดค่าไฟลดค่าน้ำมันช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการด้วยจะได้แข่งขันกันได้นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการค้าการขายและเป็นที่ยอมรับและผลักดันนโยบายต่างๆนั้นได้ทันท่วงทีด้วยนะ